เอาละครับกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยวันนี้เราก็อยู่กับช่องบ้าบอคอแตก Channel นะครับกับทุน หนึ่งหมื่น บาทกับเกมสล็อต Lucky Neko จ้ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้จะแตกมากน้อยสักแค่ไหนนะครับพี่ๆนะ อือหือแจกกันไปสวยๆมาครับ อือหือต้องมีมาต่อนะพี่ๆ แจกกันไป มาครับมาครับ อือหือ ไปครับ อือหือ ไปครับจ่ายกันไปสวยๆ โอ้โหต้องมีมาต่อนะพี่พี่นะยายแค่ ต้องมีมาต่อนะบอกเลยนะเล่นที่นี่ไม่เคยผิดหวังนะครับพี่เล่นที่นี่ไม่เคยผิดหวัง ไปครับสายกันต่อเลย มา มา โอ้โหแหลนไปยาวๆมาครับ อือหือต้องมีมาต่อ โอ้โหสวยงามสองเอ้ยคูณยี่สิบหกคูณยี่สิบหกไม่ใช่สองเอออะไรก็ไม่รู้ผมก็ปวดหัวเหมือนกัน เออ จะพูดก็ไม่พูดอะไรกันครับเนี่ย ไปครับ อือหือมาอะไรกันยาวๆนะพี่ๆนะ สวยงาม สวยครับดอกนี้ สวยครับ อือหือดอกนี้สวย ไปครับสวยๆดอกนี้ไปจ้าคูณแปดไป อือหือดอกนี้รู้เรื่อง หมื่นสามครับกำไรตอนนี้ อือหือตอนนี้กำไรอยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันบาทนะพี่ๆนะ โอ้โหยายแค่ สุดจัด อือหือ เอาไงต่อดีเอาไงต่อดีขอเล่นต่ออีกหน่อยแล้วกันนะพี่ๆนะเผื่อจะได้เพิ่มนะเออ อือหือใครดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม อือหือมา ไป มาครับ สวยงามสวยงาม ไปจ้าใส่กันต่อใส่กันต่อ อือหือเกือบสวย เกือบอ่าเกือบเอาอ่ะเกือบเอาอ่ะ เกือบเอาอ่ะ อือหือมาว่ะรู้เรื่องว่ะ รู้เรื่องว่ะดอกนี้ยังยังยังนะพี่พี่นะยังนะ อือหือเกือบ ไปครับต้องมีมาเพิ่มต้องมีมาเพิ่มขอร้องเฮ้อะไอ้สองมานิดนึงก็ยังดีเออ โอ้แต่ถ้าได้แค่นี้เราก็ต้องพอแค่นี้แล้วล่ะนะพี่ๆเนาะเออจะไปเล่นกันต่อมันก็คงไม่ใช่เลยนะพี่ๆนะ อืม เอาเป็นว่านะครับวันนี้ก็ขอลาพี่ๆเพียงเท่านี้เลยแล้วกันเนาะยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณพี่ๆที่รับชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ค่าลาไปที่กำไร หนึ่งหมื่น บาท บ๊ายบาย see you again จุ๊บ